3,500 บาทเนี่ยอย่างน้อยๆแล้วควรจะได้ชุด เฮ้ยทุกคน สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Ragnarok Mobile กันอีกแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 5:30 นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอน 5:00ของกลางเดือนนะผมเจ้าตู้กาชาใหม่เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผม โดยเจ้าตู้นี้เนี่ยเป็นธีมโคโค่บูลลี่มันเอ็กเซนว่าไงวะทุกคนแม่งมีพินอินด้วยเอาเป็นว่าผมเรียกมันว่าชุดแมวแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะฮะโดยเจ้าชุดแมวเนี่ยหน้าตามันเป็นจังซี่นั่นเองนะฮะโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆมันก็ชุดเก่าๆแม่งก็ดูดีกว่าอยู่ดีอะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าไอชุดนี้เนี่ยเราควรจะเปิดให้ได้นะผมเพราะว่ามันปลดล็อก Attack 1% กับ Magic Attack 1%แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยผมเล่นแม่งควบ2อาชีพแล้วนะผมเล่น Wizard ด้วย Knight ด้วยซึ่งมันเป็น2อาชีพที่ตรงข้ามกันผมแม่งต้องทำทั้งสมุด Attack สมุด Magic Attack เลยนะฮะผมเพิ่งกลับมาเล่น Wizard ยังไงก็เอาใจช่วยผมด้วยแล้วกันนะฮะมาเปิดต่อมากันกับไอเทมชิ้นต่อไปครับผมเป็นหมวกนั่นเองนะฮะและอย่างที่ผมบอกนะผมหมวกอะไรก็ตามที่มันไม่มีรูใส่การ์ดเราไม่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้แบบได้ work เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรมีรูเอาไว้ใส่มาดุกเอาไว้กันใบอะไรประมาณนี้นะผมโดยเจ้าหมวกใบนี้ฝากสมุดได้ M Defense 2 HP 30โอ้ยไอหมวกนี้แม่งถือว่าเป็นไอเทมเกลือประจำตู้นี้เลยนะ เป็นหมวกแมวครับผมเป็นหมวกแคดดี้นะมากันกับไอเทมชิ้นต่อไปครับผมเป็นหูแมวนะฮะหูเหมือนพวก maid อะไรพวกนี้ป่ะถามว่าน่ารักก็น่ารักนะผมแต่ว่าผมเฉยๆอันนี้มันเขียนว่าป้องกันเวทเพิ่มขึ้นอีก 3% แล้วก็กันกึ่งมนุษย์อีก 3% ด้วยแล้วก็ฝากสมุด Defense 2ไอหมวกนี้ก็เกลือเหมือนกันนะทุกคนทำไปเล่นของเกลือ2ชิ้นแล้ววะโอเคมากันหมวกต่อไปเลยครับผมหน้าตาคล้ายๆกันนะแต่ว่าชื่อไม่เหมือนกันทุกคนต้องสังเกตดีๆนะฮะเฮ้ยความสามารถมันเหมือนกันเลยทุกคนไอหมวก2อันเนี้ยอ๋อชุดตั้งแต่ชุดแล้วนี่หว่าชุดสีต่างกันหมวกสีต่างกันแม่งก็ชื่อไม่เหมือนกันนะฮะมึงจะตั้งไม่เหมือนกันทำไมวะไอเราก็นึกว่าไอเทมคนละชิ้นกันนะผมโอเคเอาเป็นว่าหมวกสีอันเนี้ยเหมือนกันหมดน่าจะเป็นหมวกเกลือนะฮะมาอันต่อไปเป็นมิสเตอร์เหมียวน่ารักโคตรๆเลยนะผมเป็นแมวนอนอยู่บนหนังสือนะฮะแม่ง preview ดูไม่เห็นว่าสงสัยต้องเปิดให้ได้เองนะฮะสำหรับหมวกใบนี้เนี่ยจะบวก Attack 3% Crit Damage อีก 5% Sniper อาจจะใส่ได้นะที่สำคัญคือผมอยากได้มาฝากสมุดนะผมเป็น Magic Attack บวก3นั่นเองอันนี้ใช้ได้อยู่แล้วก็อันต่อมาเป็น Heartbeat ครับผมอันนี้เป็น Tattoo อยู่ใต้ตานะฮะกิ๊บเก๋ใช้ได้แล้วก็ความสามารถของมันหุย Magic Attack 4% กับเจาะเวทอีก 4% นะครับผมถ้าดูจากความสามารถนี้มันก็เหมือนดีนะผมแต่ว่าอย่าลืมว่าพวกสายเวทเนี่ยมันจะมีแว่นกระจกใส่อยู่แล้วนะผมซึ่งผมคิดว่าแว่นกระจกอะดีกว่าส่วนฝากสมุดอันนี้ได้ Attack 3นะผมเลือดอีก30อันนี้ก็ควรจะเปิดให้ได้เหมือนกันสำหรับสาย Attack เพื่อฝากสมุดนั่นเองอันต่อมาเป็นหางแมวครับผมนี่เรียกได้ว่าทาสแมวควรจะเปิดให้ได้ทุกคนนะฮะโดยความสามารถของมันก็คือ AG บวก5 Attack Speed บวก 5% ถามว่าดีไหมผมว่าอันนี้เฉยๆว่ะส่วนมากส่วนหางเนี่ยเขาจะไปใส่พวกหมอนพวกอะไรพวกนี้มากกว่านะผมที่มันบวก Attack เป็นแบบ 10% อะไรเงี้ยแต่ว่าที่สำคัญคือไออันเนี้ยมันฝากสมุดได้ Attack 6 สาย Attack เนี่ยควรจะเปิดให้ได้โคตรๆเลยนะผมสำหรับหางแมวนะอันต่อมาเป็น Fluffy Cow ครับผมเป็นแมวนะแมวตัวเมีย เฮ้ยน่ารักทุกคนดูดิจะบอกว่าน่าสยองก็ได้นะผมน่ารักปนน่าสยองแล้วกันมันเป็นแมวขี่เมฆหรือมันเป็นเมฆแมวว่าดูไม่ออกนะฮะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะอันนี้เป็นใส่ส่วนหางนะผม damage บวกอีก 8% ถ้าเราตีธาตุแมลง คงคล้ายๆพวกล่มคงคล้ายๆพวกหมอนนะเนอะแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันฝากสมุดบวก Magic Attack 6อันนี้ผมควรจะเปิดให้ได้นะถ้าจะเล่น Wizard ส่วนอันต่อมาเป็น honey chocolate ครับผมช็อกโก้น้ำผึ้งนะฮะโอ้ยอันนี้ใส่ส่วนหลังครับผมเป็นแมวนะฮะน้องแมวเกาะกล่องช็อกโกแลตอยู่โดยอันนี้เขาเขียนว่า damage to shellfish บวก 10% ไอ shellfish นี่คือตัวอะไรวะคือธาตุปลาเหรอถ้าเป็นธาตุปลาก็มีบอส MVP มีแค่สตูปตัวเดียวมั้งแล้วก็ฝากสมุดบวก HP 60ไอนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหมวกเกลือประจำตู้นี้นะฮะไอรอบนี้ไม่มีของ rare ประจำตู้นะผมเหมือนพวกชุดเอวาเคเลียนชุดอุลตร้าแมนปีกขาวอะไรพวกนี้รอบนี้ไม่มีนะผมรอบนี้มันไม่มีหมวกที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆเลยสักอันเลยนะผมว่านะส่วนมากถ้าคนจะเปิดเนี่ยก็เปิดแค่เอา stat ฝากสมุดเฉยๆอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ตู้นี้เนี่ยใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้แบบใส่สุดจัดเต็มเนี่ยผมว่าข้ามๆไปก็ได้นะเปิดแค่เอาชุดพอเตรียมตัวเปิดครับผมวันนี้ผมเติมมา1แพ็คนะผมประมาณ 3,500 บาทแต่ว่าช้าก่อนถ้าใครจะเติมนะผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมเติมกับ Powerpay นะฮะจะสามารถเติมได้ในราคา 2,800 บาทนั่นเองนะผมลดจาก 3,500 ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะผมถูกกว่าเราเติมเองนั่นเองนะฮะมางบประมาณวันนี้เราก็คือ700ตาแมวนั่นเองนะฮะมาไม่รอช้านะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวตัดยาก กดอ่านแล้วนะมาทุกคน3 2 1เริ่มไปเลยครับผมเราอยากได้ของฝากสมุดบวก Attack กับ Magic Attack แล้วก็ชุดอุ้ยเปิดรอบแรกครับผมเป็นเศษชิ้นส่วนชุดนั่นเองนะฮะมายาวๆไปเพิ่มเสียงหน่อยแล้วทุกคนสังเกตไหม อุ้ยมาแล้วผม ไอ้นี้เป็นหมวกเกลือนี่หว่าใช่ป่ะเท่าที่ผมจำได้นี่ไงทุกคนหมวกเกลือจริงด้วย แล้วทุกคนสังเกตไหมเมื่อก่อนเวลาตู้กาชาเข้าล่างพรหรือว่ากลางพรเนี่ยคนแม่งมาลุมเปิดตรงตู้เว้ยเดี๋ยวนี้ตู้เข้าแทบไม่มีคนเติมไม่มีคนมาเปิดเลยนะบอกแล้ว ROM นะฮะมึงขยันออกตู้ขนาดนี้ใครเขาจะไปเติมไหววะใช่ป่ะแม่งออกต้นเดือนตู้หนึ่งกลางเดือนตู้หนึ่งแล้วมันโอ้โหแม่งไม้ผีแล้วมันไม่ได้มีแค่ตู้กาชาไงแม่งมีกล่องมังกรมีกล่องตาแมวกล่องเศษผงการ์ดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะผมเล่นเกมนี้นี่ได้นี่ต้องแม่งเกือบเกือบเศรษฐีอ่ะโอ้โหแล้วดูของกาชาทุกคนขยะโคตรเยอะในตู้กาชาเนี่ยคือของมันไม่ใช่ของดีอะของดีมากไงมันมีขยะด้วยแล้วขยะแม่งเยอะด้วยไง อันนี้เอาไว้แลกเจนีได้นะฮะไอ้ตู้เนี้ยผมจะเติมแค่แพ็คเดียวพอ 3,500 มันควรจะได้ครับผม 3,500 บาทเนี่ยอย่างน้อยๆแล้วควรจะได้ชุด เฮ้ยทุกคนมิสเตอร์เหมียวคุ้นๆว่ามันปลด Magic Attack 6 หรือเปล่าอุ้ย Magic Attack 3 แต่ก็ยังดีครับผมก็ยังดีนะฮะอย่างน้อยๆเราได้ปลด Magic Attack มาแล้วสวยมาต่อครับผมตอนนี้อยากได้ชุดกับ Magic Attack 6 เว้ยอุ้ยได้เศษชิ้นส่วนมาอีก1นะฮะไม่รู้จะได้เศษครบ5หรือเปล่าบางทีเปิดครบ 3,500 ก็ไม่ได้เศษ5ชิ้นเหมือนกันนะ โอ้ยแม่งของซ้ำว่ะทุกคน
กูผิดอะไรเนี่ย
ปวดตับเลยเจออย่างนี้แล้วดันซ้ำไอชิ้นที่เรียกได้ว่าเป็นหมวกเกลือด้วยนะบ้าบอคอแตกที่สุดตอนนี้เราหาอะไรอยู่วะทุกคนอุ้ยเศษชุดเราได้3ชิ้นแล้วว่ะตอนนี้เราหาอะไรอยู่วะนี่เราอยากได้แมวผู้หญิงเราอยากได้หางเราอยากได้ช็อกโกแลตครับผมตอนนี้เราต้องการ3อันนี้นะฮะแล้วก็เศษชุดอีก2ชิ้นมาจัดไปแมวตัวเมียแมวเมฆแมวเมฆโอ้โห food voucher อันนี้เอาไปล่าบอสได้อยู่นะอย่างน้อยๆก็มีประโยชน์แล้ววะดีกว่าพวกผลไม้ skill สัตว์เลี้ยงนะฮะเหมือนดีกว่าพวกไม้ผงไม้ผีโอ้โห ไอเราอุตส่าห์ไม่พูดถึงไอตั๋วเปลี่ยนทรงผมแล้วนะแม่งออกมาเลยนะผมเหมือนออกมาตบหน้าบ้าบอที่สุดหมวกแมวเหมียว การ์ดอัลบั้มนะฮะเศษการ์ดเราเปิดไป300แล้ววะทุกคนโคตรเร็วเลยนะคือเปิดแต่ละครั้งเนี่ยคือมัน30ตาแมวใช่ไหม โอ้ย food voucher มันไม่ควรเป็นขยะโอเคนะพ่างหน่อยโอ้โห ไอเนี้ยน่าจะเป็นของเกลืออันดับต้นๆแล้วนะผมยา EXP เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยา job หรือว่ายา EXP หลักเลยก็ตามโอ้ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วนะฮะแลกเศษก่อนดีกว่าแต่เรายังไม่ค่อยได้หมวกเลยอะอย่างที่บอกนะผมเขาบอกว่าใช้ตั๋วส้มเปิดเนี่ยของมันจะแจ่มกว่าตาแมวเว้ยจัดไปดิพ่างหน่อยพ่างหน่อยขอเป็นหมวกโอ้โหแม่งการ์ดคิงปอลิงคิงปอลิงว่ะทุกคน โอ้ยคันหลังหูเลยขอเป็นหมวกได้ไหมโอ้โหคิงปอลิง2ใบ
ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
เปิดได้คิงปอลิง2ใบที่ผมว่าแม่งเปิดได้ยากยิ่งกว่าไอ้หมวกเมฆแมวกูอีกนะเนี่ยยังไงสิใบที่3หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเลลาเกตไม่ของเกลือจังวะทุกคนไม่ได้หมวกเลยอะเดี๋ยวผมแปลงเป็นบอสก่อนดีกว่านี่ทุกคนสูตรแปลงเป็นบอสก็มานะฮะเอาจัดไปเอาจัดไปอะดึงดังอะดึงดังนะครับผมมาหวังว่าจะมีอะไรดีขึ้น3 2 1ไปมาหน่อยเพื่อนหมวก โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก hairstyle นะฮะไม่เอาสิเศษชุดมาก็ยังดีโอ้โหขยะ2ชิ้นติดเลยทุกคนว่าเดี๋ยวฟ้าเราเปิดได้ประมาณ10ครั้งนะโดยใช้ตาแมวเนี่ย เศษชุดหมวกดีๆเรายังไม่มาสักอันเลยนะครับผมแมวเมฆไม่ก็หาง โอ้โหโมล่าคอยโมล่าคอยนี่ก็เป็นอีก top item เกลือประจำตู้เหมือนกันนะฮะแมวเมฆหรือว่าหางโอ้โหน้ำยาจ็อบวันนี้เราโคตรเกลือเลยอ่ะโอ้ยชุดตอนนี้เราแลกครบแล้วนะผมมากูแลกก่อนก็ได้มาสีอะไรก็ได้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะผมยังไงก็ฝากสมุดจัดไปโอ้แม่งได้สีดำอีกอ่ะดีเหมือนกันใส่คู่กับหมวกเลยนะใส่แม่งทั้งชุดนะผมเผื่อมันจะช่วยเรียกหางแมวกับแมวเมฆออกมาได้บ้างแมวเมฆไม่เอาชุดแล้วนะไม่เอาเศษชุดแล้วด้วย อุ้ยไอเราก็ว่าไอคอนอะไรแปลกๆแม่งนาฬิกาครับผมอุ้ยผมเหลือเปิดอีก5ครั้งแล้วอ่ะทุกคนเหลือเปิดอีก5ครั้งแล้วนะเว้ย คิงปอลิงอย่างที่ผมบอกกันทุกคนคือถ้าใครที่ไม่ได้เล่นเกมนี้แบบใส่สุดจัดเต็มเนี่ยอย่ามาหัวร้อนแบบผมเลยจริงๆนะ <sighs>
What is this? What is this? For what? Why?
ผมเปิดจนได้ตั๋วได้เศษจนสุ่มชุดได้แล้วมึงออกมาเป็นชุดสำเร็จรูปอีกเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ใช่ชุดดิเพื่อน <laughs> เหลือเปิดอีก3ทีแล้วว่ะ โอ้ แม่งเอ้ยเหลืออีก2ทีแล้วอ่ะ 3,500 บาทนะผม ครั้งสุดท้ายแล้วว่ะทุกคนของฝากสมุดผมได้อีเหมียวแคทมาแค่อันเดียวอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนพากหน่อยหมวกดีๆ เอ้ยเศษชุดมาทำบ้าอะไรล่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับผม 3,500 บาทนะฮะนี่เราได้หมวกแมวนี้มาไอ้ที่แลประจำตู้เนี่ยผมว่าผมได้เนี้ยมาแค่อันเดียวอะว่าผมถือว่าขาดทุนนะเพราะว่าคนในตี้เราอะพี่บิ๊กคิมนอนเนี่ยเขาเติมไป2ชุดอะประมาณ 7,000 กว่าบาทเขาเปิดได้ทุกอย่างในตู้นี้เลยนะอันนี้ผมเติมไปประมาณ 3,500 ได้น่าจะยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตู้เลยโอ้ยดูดิทุกคนแม่งเอ้ยเราได้มาแค่นี้เองอะหมวกก็ไม่ได้ 3,500 บาทผมปลดได้แค่3ชิ้นจาก7ชิ้นเองเหรอทุกคนโอ้โหกาชาเกมนี้แม่งโคตรโหดเลยว่ะหรือว่าดวงผมโคตรอับปีวะของไม่มีทั้งหมด7ชิ้นผมเปิดได้แค่3จาก7เองเนี่ยนะอย่างที่บอกนะฮะถ้าไม่ได้เล่นใส่สุดจัดเต็มเนี่ยผมว่าข้ามๆได้บ้างก็ได้เปิดเอาแค่ชุดพอโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็หวังว่าใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้พอเห็น rate กาชาของตู้นี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะถามว่าคลิปนี้เกลือไหมบอกได้เลยว่าโคตรเกลือผม 3,500 บาทผมควรจะได้อะไรเยอะกว่านี้จริงๆ <sighs> โอเคยังไงก็ใครจะเปิดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้สิ่งที่ตัวเองหวังแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีลงคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเทคนิคเกม ROM หรือว่าสุ่มกาชงกาชาแบบนี้อีกนั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วกันผมที่ผ่านเข้ามาดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วผมบ๊ายบาย peace